ที่จะได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์
โอเคเดี๋ยวผมไปถ่าย
ไม่โกงกิน มีปัญญามองเห็นเพื่อนมนุษย์ เป็นผู้ที่จะต้องช่วยเหลือกัน ไม่เอาเปรียบกันนี่คือปัญญาโนล่า ที่เป็นประโยชน์ที่จะได้มาช่วยกันพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอีกครั้ง ผู้ที่ได้ประดิษฐ์ต้นผ้าป่าลอยฟ้า ลอยขึ้นไปบนสวงสวรรค์ ลอยขึ้นไปสู่พระนิพพาน ลอยเข้าไปสู่ความยิ่งใหญ่แก่สังคมและประเทศชาติ ขอให้ท่านทั้งหลายอยู่ร่มเย็นเป็นสุข การเงินก้าวหน้า การค้ากว้างไกล ดุจต้นผ้าป่าลอยฟ้าของท่าน ที่กำลังสูงลอยเด่นขึ้นไป ขออานุภาพคุณบารมีที่ท่านทั้งหลายได้น้อม
ไม่ต้องติดไม่ต้องกดนะ
ไม่ต้องไว้งั้นแหละถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว
ประพฤติชอบ ทำดีย่อมได้ดีแล้วจงมารวมกันเป็นผ้าป่าหรือชะคณะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย
วัวควายร้องได้ด้วย
มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน พร้อมกันนั้น ก็จะได้เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผมของวัดไร่ขิงนะครับนี่ก็ทำบุญนะครับผมสวยงามนะครับความสวยงามไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ทุกคน
สวยงามมากครับผมไม่ได้มานานก็รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นนะครับ
ทุกท่าน ขอเจริญ
มีสถานที่ถ่ายรูปด้วยนะครับผมสวยๆงามๆเนาะ ครับผมนี่ครับ ครับผม มีมุมน่ารักน่ารักเยอะนะครับวัดไร่ขิงนะครับ เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับถ้าเกิดมานะมาทำบุญที่วัดนี่นะผมว่าไม่ผิดหวังนะครับผม ครับผม วัดที่สวยงามนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ให้ดูกันแค่นี้เนาะก็ยังมีอีกครับมีสวยๆแล้วครับนี่พี่ ระฆังใหญ่ ระฆังใหญ่ ครับผม สวยงามนะครับระฆังใหญ่มากครับผมวัดไร่ขิงครับผมระฆังใหญ่มากเลยครับผม ใหญ่สุดๆนะครับ สุดๆเลยนะครับผม ครับ นี่ครับมีระฆังที่ใหญ่มากครับผมถ่ายรูปไปสิพี่เดี๋ยวเอากล้องมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่ ครับผม ครับมีระฆังใหญ่ๆนะครับ3ระฆัง4ระฆังนะครับผมใหญ่มาก ก็สวยงามนะครับผม เนี่ยวัดไร่ขิงนะครับผมสถานที่สวยงามเยอะเลยนะครับผม ใครไม่เคยมาก็เชิญนะครับเชิญมานะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับที่ไม่น้อยนะครับมานี่พี่มานี่พี่มานี่เดี๋ยวผมไปตีระฆังหน่อย ยืนถ่ายให้ผมหน่อยผมตีระฆังว่าจะดังไหม ว่าผมจะตีระฆังดังไหมเอาจับไว้จับไว้เอามือจับข้างล่างนี้พอ อย่าไปยุ่งอะไรกับมันเฉยผมจะตีระฆังแล้วจะดังไหม ทำไมมันไม่ดังอ่ะไม่ดัง ทำไมไม่ดังอ่ะ เอ๊ะมันไม่ดังค่อยดัง บางคนเขามีบุญนะเขาหมุนนี่นะมันดังปุ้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 งนี่นะบางคนอ่ะ
เนอะ
เออใช่บางคนก็มีบุญนะก็ทำแล้วดังนะนี่มาดูนี่ถ่ายเดี๋ยวนี่หรอ ครับผม เนี่ยบางคนก็มีบุญเนี่ยเขาลูบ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 มันก็ดังแล้วอะแต่ผมมาตีมันยังไม่ดังเลย บาปเยอะกว่าบุญ เอา เนี่ยบางคนก็มีบุญนะเขาหมุนปุ้ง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 มันจะดังตึ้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 งเลยนะให้ใช้มือลูบห้ามใช้ไม้ตีเห็นไหม คนมีบุญนะทำดังอ่ะพี่ทำไหม พี่ลองทำไหมว่ามันจะดังหรือเปล่า
อืม
มาผมทำไม่ดัง พี่ลองทำดิพี่ดังหรือเปล่าลองทำดิ
ไม่ใช่
เอาไปดูดิว่าดังหรือเปล่า <laughs> หมุนเนี่ยมันดังบางคนเขาหมุนดังนะผมเคยเห็นนะ เออบางคนเขาหมุนดังดังจริงดังปุ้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 งเลยเนี่ยอันนี้ไปดังเออ แปลว่าเราไม่มีบุญทั้งคู่พี่ นี่พี่ลอดท้องช้าง มีเหรียญ5 เหรียญ 10ไหมเนี่ยใส่เนี่ยแล้วก็ลอดท้องช้างเดี๋ยวโชคดีเขาจะให้พรเรา นี่ ลอดท้องช้างนี่ มีเหรียญไหมเหรียญใส่เหรียญไป เหรียญ5 บาท10 บาทอะไรก็ได้ใส่ก็ได้แล้วพี่จะโชคดีลอดท้องช้างเนี่ยเขาเรียกลอดท้องช้าง ใช่ไหม วาสนาดีหรือเปล่าอ่ะ ใส่เหรียญนะอย่าใส่แบงค์นะแบงค์รู้สึกว่าจะทำงานไม่ทำงานนะไม่แน่ใจไม่ได้ต้องเหรียญอย่างเดียว มีเหรียญไหม เอาเหรียญลงไปใส่ ใส่เหรียญ
เดี๋ยวช้างร้อง
ใช่ถ้าไม่มีเหรียญใส่ไม่ได้ช้างไม่ร้องนะ ใส่แบงค์ช้างไม่ร้องอ่ะ
อ๋อใส่แบงค์ช้างไม่ร้อง
เออต้องใส่เหรียญ นานเห็นไหมเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเห็นไหม เห็นไหมพนมมือดิไหว้ดิ
รอดที่รอด
รอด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 
เขาให้รอดไม่ใช่เหรอ เอา
อ๋อ
รอดก็ได้เอา
อ๋อ รอดไหวเปล่า รอดคนจะไม่รอด
รอดด้านนี้ด้านนี้เนี่ย
รอดกลับมารอดกลับมา
รอดไปงั้นอ่ะแล้วก็รอดท้องเจ้ากี่รอบก็แล้ว
เอากี่รอบก็ได้ 3รอบก็ได้แล้วแต่พี่จะมีรอบกี่รอบก็แล้วแต่
รอบเดียว รอดเดียวหรือจะสามรอบก็ว่า เขาเห็นเขารอด รอดจากท้องมาหางาเนี่ย
นี่รอบที่สองรอบที่สองลูกพี่เรารอบที่สองแล้ว
รอบที่สองแล้ว
อีกรอบนึงรอบที่สามอีกรอบนึง
เห็นก็เดินรอดกันอยู่กันนะ
ขอให้โชคดีสาธุสาธุสาธุ
เอาสองยังไม่ถึงสามเลย
ยังเอาอีกรอบนึงดิอีกรอบนึงให้ถึงที่สามแกอธิษฐานก่อน อธิษฐานให้เมีย สุขสบายดีเพราะเมียไม่ค่อยสบาย สงสารแกเหมือนกันคนมีเวรมีกรรมเหมือนกันโอ้ ไม่รู้อะไรนักหนา
สามแล้วสามแล้ว
โอเคพอละลูกพี่มา ถ่ายให้ผมมั่ง มาถ่ายให้ผมมั่งลูกพี่ มาถ่ายให้ผมบ้าง จับไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะรอดบ้างรอบที่3ก่อน หมดโศกหมดโรคหมดภัยได้เถิดหมดเคราะห์เสนียดจังไรวิบันใจเยเวสา
เอาหยอดดิ มันไม่ร้องอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหยอดก่อน หาเหรียญหยอดก่อน
พอร้องแล้วก็รอดเลย
ใช่ รอด หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ
อ้าว อ้าว
รอบที่หนึ่ง
ร้องแป๊บเดียวน่าจะร้อง
สาธุ
มันร้อง
รอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สอง สาธุ รอบที่สามสาธุ สาธุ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 
คนมีกรรมมันไม่ดังนะ คนมีกรรม
อ่า